JK โนขอนำเสนอให้ชมกับที่ดินบ้านสวนเกษตรแบบผสมผสานนะคะ บนพื้นที่มีบ้านน็อคดาวน์นะคะ วิวภูเขาสวยๆค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เนื้อที่ขนาด 3 ไร่ 243 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ สไตล์บ้านสวนตกแต่งด้วยไม้ล้อมนานาพันธุ์เลยนะคะ เอาใจท่านที่รักธรรมชาติค่ะ ปลูกทุเรียนไว้เลย 1 ไร่ ขุดร่องเลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ มีบ้านน็อคดาวน์ค่ะ ที่มีดาดฟ้าไว้ชมวิว ไว้นั่งพักผ่อนรับลมนะคะ มีห้องน้ำในตัวพร้อมแอร์ให้อีก1เครื่อง มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยค่ะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ใกล้เซเว่น ซีเจ ตลาดสด อยู่ติดอ่างเก็บน้ำห้วยสาธารณะ อยู่ศูนย์ใจกลางสถานที่ท่องเที่ยวเลยค่ะ อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แปลงนี้ ราคา 3,500,000 บาทค่ะ ยกแปลงนะคะ บ้านน็อคดาวน์พร้อมที่ดินขนาด 3 ไร่กว่าค่ะ สนใจสามารถสอบถามนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และไปดูแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ในวันนี้ JK โนขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ